ค่ะผมก็จะมาแนะนำตัวสำหรับคนที่ไม่รู้ชื่อของเรานะคะ ก็เราชื่อนิชาแก้วมณีนะคะ อยู่โรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรีห้อง4/7นะคะ นี่นะ เป็นชแนลของเรานะคะ ช่วยกดติดตามด้วยนะ มีคลิปหลายๆคลิปที่จะให้ทุกคนบันเทิงและสนุกเลยนะคะ ก็จะมีทุกคลิปนะคะที่บันเทิงและสนุกกันมากๆเลยนะคะ ก็อันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับสกุชี่เนาะ แนะนำตัวอยู่นะคะ ก็อยู่โรงเรียนอนุบาลนะคะที่เราบอกไป ก็ป.4/7 แล้วนะ อยากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ เราอาจจะพูดเสียงเบาไปนะเพราะว่าเราไอเจ็บคอนิดหน่อย เราก็เลยพูดเสียงเบานะ คือว่าที่เราพูดเสียงเบาก็เพราะที่เราบอกไปเมื่อกี้ ก็ช่วยติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ ที่เราให้ดูไปเมื่อกี้นะคะชแนลของเราสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดตามชแนลของเรานะคะ บ๊าย